안녕하세 요
안녕하세요. 오늘은 저희가 카페 커피숍에 왔습니다.
วันนี้นะคะเราก็มาที่ร้านกาแฟนะ เราจะมาสอนภาษาเกาหลีที่เกี่ยวกับการสั่งกาแฟแล้วก็สั่งเค้กนะคะ
네, 한국에서는 커피 영어 그대로 커피라고 말합니다. 그래서 커피 한 잔.
การสั่งกาแฟนะคะในภาษาเกาหลี กาแฟก็คือ coffee ก็มาจากภาษาอังกฤษ coffee นั่นเองนะคะ กาแฟหนึ่งถ้วยนะคะ 커피 한 잔
음, 그래서 뜨거운 커피 한 잔 또는 차가운 커피 한 잔.
แล้วการบอกว่ากาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นนะคะคำว่าร้อนคือ 뜨거운 นะ 뜨거운 커피 นะคะ กาแฟเย็นก็จะเป็น 차가운 차가운 커피
네, 그 다음으로는 케이크도 영어 그대로 써서 케이크 이렇게 말을 합니다.
ส่วนเค้กนะคะก็ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะเค้กกลายเป็น 케이크 นะคะ
음.
วันนี้เราสั่งเค้กอะไรบ้าง
커피 케이크랑 과일 케이크를 주문했습니다.
ก็จะมีเค้กกาแฟนะคะ 커피 케이크 แล้วก็เค้กผลไม้นะคะ 과일 케이크 과일 ก็คือผลไม้นั่นเองค่ะ
자, 그럼 저희 지금부터 커피랑 케이크를 먹어보도록 하겠습니다.
เดี๋ยวเราจะลองกินแล้วนะคะ จะมาลองดื่มกาแฟแล้วก็มากินเค้กกันค่ะ
네, 다음에 다시 만나요. 안녕.
เราไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย.